แม่อย่าเพิ่งถ่ายนะ
ถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูป
อ๋อ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้เออ
ไอ้รถคันนั้นเหรอ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ สบาย
แล้วรถอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้อ๋อ ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
มิถุนายนนี้ที่สำนักงาน
อืม
Noble Home
มาร่วมขับขี่ปลอดภัยกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกันครับ
พ่อหักขวาไป
เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ
เอ้าไม่หักขวา
ไม่ทัน
และวางแผนการเดินทางไม่ขับเร็วเกินไป
พ่อเล่นพี่เรียนพี่เลอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปไว้
ฉุกเฉินให้เปลี่ยนช่องทางไป
เอ้าผมไม่ทำอะไรไม่ได้มีอะไร
แล้วปาดทำไม
โอ้ผมจะเลี้ยวมาทางนี้ไง
จะเลี้ยวเฮียอะไรมึงปาดหน้าทำเฮียอะไร
ผมไม่ได้ปาดเลยปาดตรงไหนล่ะพี่
กูเป็นผู้ชายยอมรับหน่อยเฮียเก่งก็เก่งให้จริง
เอ้า เออ เอาปาดตรงไหน เอ้า อะไรวะเออ
อย่าไปทำตามนะลูกแบบนี้ไม่ดีนะลูก
ไม่อยากจะพูด
น่ารักที่สุดเลย ทน นุ่มทนเบาสบายด้วยจีโบเทคโนโลยีจากรองเท้าเกมโบ นี่ทิพมากไอ้ยาสูบของมีภาษีที่สรรพสามิตเขาจับได้เนี่ย ไม่น่าจะเอาไปเผาทิ้งเลย โอ้โหลุงโตผมรู้มาตั้งแต่ปีมะโว้แล้ว
ปาด
นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังสร้างมลพิษอีกด้วย
แคกก็แคกก็แคกหาว่าคนอื่นเขาปาดมัน
เดี๋ยวนี้พ่อไปทำน้ำหมักชีวภาพยาปราบศัตรูพืชแจกให้โรงเรียนชุมชนนำมาใช้ทดแทนสารเคมีพืชผักที่ได้ก็จะเป็นผักปลอดสารพิษ เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะทิมากได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายภาษีสรรพสามิตเพื่อคุณภาพชีวิตประชาชน
แคกก็แคก ถ่ายรูปไว้ตั้งแต่ตรงไหน
เมื่อกี้
ตั้งแต่ตรงเมื่อกี้นะ
ตอนเราเลี้ยวเริ่มเลี้ยวมา
เลี้ยวไปเลี้ยวมาใช่ไหม
ไม่รู้อะไรอ่ะแม่
รถปูนไงลูก
อ๋อ หนูรู้จักรถปูนมาตั้งนานแล้วใช่ไหมแม่
มาดู
เห็น
เดี๋ยวไฟเขียวต่อไปมันจะมากวนส้นตีนเราอีกไหมพ่อไปแล้วพ่อ
โอ้
รถลมค่ะแม่ อะไรเป็นรอยอ่ะ อ๋อไอ้เจ้ารถนั้น
ดูดิเอาอีกไหม
เอ้ยเปิดกระจกลงก่อนลูก
ตายอะดูด้วยผัวมึงอะขับรถเพี้ย
พ่อซื่อ
ฟ้องตำรวจ